เอาละครับผมก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนทุกๆท่านด้วยนะครับผมวันนี้ผมก็มาเล่นเกม Dead by Daylight เนาะเย้ย <laughs> จิ้มจิ้ม <laughs> จิ้มจิ้ม วันนี้เราก็มาเล่น Sur นะครับผมก็เฮ้ยตัวอะไร วันนี้เราก็มาเล่น Survivor นะครับผมก็มีท่านผู้ชมแบบอยากเห็นผมเล่นตัวนี้เนาะวันนี้ผมก็มาเล่นให้ดูละ ตัวอะไรทำไมเสียงคุ้นๆอ๋อเวสเกอร์เหรอ มาถึงก็โดนเลย วิ่งแล้วเพื่อน ก่อนที่มันจะจับเรา แล้วผมก็เอา perk พันธะมาด้วยนะครับผมเห็นไหมเราจะเห็นเพื่อนใน map เลยนะครับทุกคนเลย แต่มันต้องอยู่ในระยะมันเนาะ เพราะว่า perk นี่ดีอยู่นะเราจะเห็นเพื่อนว่าแบบทำอะไรบ้างอยู่ที่ไหนบ้างแบบจุกอยู่ตรงไหนอะไรอย่างเงี้ยเราจะได้แบบเล่นได้นะครับผม วิ่งไปโน่นละ อืมแต่ผมว่าผมไปปั่นตรงห้องน้ำดีกว่า ไปปั่นเครื่องแบบยากๆออกก่อนนะ โอเค และด่านนี้เป็นด่านที่แบบไม้เยอะที่สุดละมั้งเนี่ย ผมว่าด่านนี้เป็นด่านที่ไม้เยอะที่สุดละ ปั่นไฟเลย จริงๆท่านผู้ชมเห็นผมแบบเล่นแต่ killer เนาะ จริงๆผมก็เล่นได้ทั้งคู่อะทั้งแบบทั้ง Sur ทั้ง killer นะก็ชอบเล่นทั้งคู่นะครับผมส่วนมากแบบถ้าเกิดผมมีเพื่อนเล่นอย่างเงี้ย ผมก็จะเล่น Sur นะครับ แต่ผมไม่มีเพื่อนเล่นไง <laughs> ประเด็นคือไม่มีเพื่อนเล่นนะ รู้สึกว่าเขาจะอยู่แถวด้านบนเนาะเหมือนเพื่อนแบบเพิ่งวิ่งหนีออกมานะครับ เนี่ยเราจะรู้เลยว่าแบบเพื่อนเล่นอยู่ตรงไหนนะครับว่า killer อยู่ตรงไหนเนาะ perk แบบดีมากเลย อีกอันหนึ่งก็จะเป็น perk มองไม้นะครับผมแล้วก็แทงหลังแล้วก็ตายยากเนาะ perk แบบพื้นฐานนะครับ จริงๆตายยากนี่คือแบบ <laughs> เหมือนไม่มีนะครับใช้ไม่เคยได้ กดไม่เคยทันนะ อุ้ย แต่ไม่เป็นไรเพื่อนเราปั่นเครื่องแบบยากๆออกให้อยู่ อุ้ยเสาขาวเหรอ โอเค อยู่ด้านบนหรือด้านล่างด้านบนนะครับผม เห็นไหม เราจะรู้เลยว่าแบบไอ้นี่เขาอยู่ด้านบนเนาะ โอเคเดี๋ยวผมเดินออกก่อนเผื่อเขามา อยู่ไหนอ่ะ ตอนนี้แบบขาแมงมุมเพื่อนไม่ไม่วิ่งนะครับ โอเค เขาอยู่ตรงนี้นะเขาอยู่ในนี้ เห็นไหม ยากครับมุมนี้น่าจะยาก จากประสบการณ์ที่ผมแบบเคยลองเล่นตัวนี้นะ ไม่น่าทัน โอเคแฮกนะเขาน่าผมน่าจะโดนตีละ อืม ล้มเลย <laughs> อันนี้โดนเบรก อันนี้โดนเบรกโดนผมเบรก น่าจะตามอยู่มั้ย ไม่ตามนะครับ ถ้าเกิดเขาตามผมน่าจะเสียเวลาหน่อย แต่ผมหาที่ฮิวก่อนดีกว่านะ ฮิวเลยโหด่านนี้แบบไม้เยอะจริงๆนะครับไม้เยอะมากเลยถ้าเกิดผมเป็น killer ก็จะเซ็งๆหน่อย น่าจะเซ็งๆเลย ถ้าเกิดเราแบบอยู่ไกลจากเพื่อนเราก็ไม่เห็นออร่าเพื่อนเนาะเห็นไหมอันนี้คือเราอยู่ไกลนะ เราก็เลยไม่เห็นออร่าเพื่อนนะครับ อ้าวเพื่อนอยู่ด้านล่างตรงนี้อีกคนนึง คนนั้นเขาน่าจะมี perk นิโคลัสเคนนะครับผมล้มแล้วก็ลุกขึ้นมาเองเนาะหายเจ็บเลย ปั่นไฟเลย โอ้ผมว่า killer เหนื่อยนะเนี่ยเกมเนี้ย เฮ้ยหัวใจเราขึ้นเมื่อกี้นี้ โอเค เขาน่าจะไล่คนนั้นอยู่นะที่เรามองเห็นเขาอยู่นะ เนี่ยดูดิผมว่า perk พันธะแบบโอเคเลยนะแบบผมว่าดีมากอะ มาไหม ไม่น่ามา โอ้เพื่อนเราก็ใจสู้อยู่เนี่ย เราฮิวให้ไหม เราฮิวให้ไหมเอาไปเลย ไปเลยก็ไปเลย เปสเกอร์อยู่ไหนอะ โอเคเขาน่าจะเห็นเขาน่าจะไล่เพื่อนเราอยู่ อยู่ตรงนี้แบบเยอะมากนะ <laughs> คนนี้เขาแบบอยากมาปั่นมุมนี้นะ โอ้ยตามยาวเลยรอบนี้ ตามยาวอย่างนี้เครื่องนี้น่าจะเสร็จนะครับ โอ้สงสาร killer นะเราปรับปั่นไฟไว้กันมากเลย ไม้มันก็เยอะเนาะ ด่านนี้น่าจะเป็นด่านที่ไม้เยอะที่สุดในเกมแล้วมั้งครับ โอ้น่าจะหลุดแล้วอ่ะเพื่อนเราหิวละอันนี้น่าจะหลุดละ อยู่ไหนอ่ะ โอเคเขาอยู่ด้านล่างนะไล่คอเด็ดอยู่ ลมแล้วมั้งเนี่ย
Do you actually think you can defeat me?
แล้วเราจะโดดลงมาทำไม ก่อน งงกับตัวเองว่าโดดลงมาทำไม จริงๆผมอาจจะโดดมาบล็อกให้เพื่อนนะไม่คิดว่าเขาจะใช้ skill โหแล้วแบบเรามาบล็อกให้เพื่อนอย่างเงี้ยเพื่อนก็แบบวิ่งต่อได้ยาวแบบขึ้นนะ ไปหาแบบไปถึงไม้ที่ไกลขึ้นนะครับ เว้ยเมื่อกี้มัน เหมือนมันกระตุกเลยนะ เห็นไหมครับเมื่อกี้เราแบบบังให้เพื่อนเนาะเพื่อนก็แบบสามารถแบบวิ่งไปได้ไกลขึ้นแบบไปหาไม้ได้แบบเยอะๆนะครับโซนที่เขายังยังไม่เล่นนะ สงสาร killer เลยนะเกมนี้ อยู่ไหนอ่ะยังไล่อยู่อีกเหรอนะโอ้โห ถามจริงอุ้ยเดินติด โลกโลกอันนี้คือโลกนะ ปั่นไฟด้วย โอเคฮิวให้หน่อยครับ เพื่อนน่าจะใช้กล่องฮิวให้เรานะครับเพราะว่ามันไวเนาะ โอ้คอเด็ดคนนี้แบบจุกแบบตึงมากครับ อ้าว นี่คือคำต้องห้ามนะเวลาเราเล่นแบบเล่นเซอร์ <laughs> อุ้ย
Is that all you?
ไม่น่าโดนนะเมื่อกี้นะมุมคือเราหลบไปละ หิวเลยเราไม่กลัวอะไรทั้งนั้นอะ ไปเพื่อน เอา เราโดนปะเนี่ย ชิบหายแล้ว <laughs> เรามองหาไม้เลย โอ้ยข้างบนไม้หมด โอเคยังเหลือตรงนี้อันหนึ่งเนาะ ฝากให้หน่อยเพื่อน โอเค เราฉีกเลย ไปน่าจะรอดแล้วครับ <laughs> ออกเลย โอ้แบบสงสาร killer อยู่นะครับเพราะว่าแบบไม้มันเยอะเนาะแล้วแบบ เพื่อนเราก็แบบอ่า trade ให้กันด้วยนะ แบบปาร์ตี้นะดีมากครับ ทำไมผมเห็นแบบอะไรเป็นภาษาจีนไปหมดเลยวะเนี่ย อันนี้คือจีนหมดเลยเหรอ <laughs> อันนี้คนจีนหมดเลยนะครับก็โอเคครับผมก็จบไปที่เรียบร้อยเนาะถ้าเกิดชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe ผมนะครับผมถ้าเกิดมีคนชอบแบบดูผมเล่นเซอร์ก็คอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับเดี๋ยวผมมามาเล่นให้ดูอีกเนาะขอบคุณครับ